สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้แหม่มก็จะมาทำปลาหมึกกรอบนะคะ ใช้ตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ โซเดียมไบคาร์บอเนตนะคะ ตัวนี้ ค่ะ ใส่เข้าไปนะคะ 1ช้อนโต๊ะ นี่นะคะ 1ช้อนโต๊ะใส่ไป ต่อน้ำนะคะ 1ลิตรนะคะ 1ลิตร ก็ใส่เข้าไป ละลายดีแล้วก็นี่นะคะ ใส่ปลาหมึกแห้งค่ะ แช่ไปเลย ใส่ปลาหมึกแห้งแช่ไว้แบบนี้นะคะ 1คืน ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะคะ ก็มาดูปลาหมึกที่แช่ไว้นะคะ ครบ 24 ชั่วโมงแล้วนะคะ เห็นไหมคะ จากปลาหมึกแห้งเขาก็จะฟูขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็ ล้างน้ำเขาแล้วก็ต้องเอาหนังออกนะคะ เอาผิวหนังเขาออก แหม่มก็เอาหนังออกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ใครจะเอาไปผัดจะเอาไปใส่เย็นตาโฟนะคะ นี่นะคะ ได้หมดเลย วิธีทำไม่ยากเนาะ หมึกกรอบง่ายๆนะคะ แหม่มใช้ตัวช่วยตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะคะ เขาเรียกว่าโซเดียมไบคาร์บอเนตนะคะ โซเดียมไบคาร์บอเนตเนี่ย เขาจะช่วยในเรื่อง ขึ้นฟูนะคะ ในการทำขนมเบเกอรี่นะคะ พวกคุกกี้นะคะ แล้วก็ อะไรก็แล้วแต่ที่ต้องการให้ได้ความกรอบนะคะ เช่น ปาท่องโก๋ก็ใส่ตัวนี้ด้วยนะคะ ลองไปหาซื้อกันดูนะ ถ้าจะเก็บไว้หลายๆวันนะคะ เราก็แช่น้ำไว้แบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ ต้องเปลี่ยนน้ำเขาทุกวันนะคะ เราก็ เทน้ำใหม่ใส่แบบนี้นะคะ ใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็น วิธีทำนี้นะคะ แหม่มเอามาจากรายการเกี่ยวกับอาหารและสุขภาพของญี่ปุ่นนะคะ รายการนี้ก็ทำมาก็ 20 ปีแล้ว ปัจจุบันนี้ก็ยังทำอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ <laughs> ว่าจะไม่ปลอดภัยนะคะ เพราะแหม่มก็กินเองนะคะ แหม่มก็ทำแบบนี้นะคะ